เรียนให้ทราบว่าวัคซีนเนี่ย เช้ากับบ่ายเนี่ยข้อมูลก็แตกต่างกันละนะเพราะฉะนั้นมันไปไกลมากเร็วมากวัคซีนทั่วโลกเนี่ยที่ใช้ไปเนี่ยขณะนี้ ไปถึงประมาณหนึ่งร้อยล้านโดสละ วัคซีนนี้ ที่หนึ่งร้อยล้านโดสเนี่ยมันมีสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ ขึ้นทะเบียนฉุกเฉินในประเทศที่พัฒนาแล้วเช่นยุโรปอเมริกาจะมีอยู่สามตัวเท่านั้นเองคือของไฟเซอร์โมเดอร์นา กับของแอสตราเซเนกา ซึ่งในสามตัวนี้ประเทศไทยเราเนี่ยตัวแอสตราเซเนกาเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด มกราคม ต้องเข้าใจนะครับว่าการขึ้นทะเบียนอันนี้เป็นการขึ้นทะเบียนเพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉิน ไม่ใช่ระบบปกตินะฮะ แต่อย่างไรก็ตามฉุกเฉินยังไงก็ตาม ก็ต้องไม่ย่อหย่อนในเรื่องของ เอ่อ การดู เรื่องของความปลอดภัย นะครับหรือการ ไม่ย่อหย่อนในเรื่องของ ของคุณภาพในการที่เราจะยอมให้ผ่าน เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งนะวัคซีนอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ประเทศเช่นอินโดนีเซียจีนบราซิล อินเดียนะฮะซึ่งกลุ่มเหล่านี้ก็ทางแถบเอเชียเราเป็นคนผลิตแล้วก็เป็นคนวิจัยนะครับสรุปว่าวัคซีนที่ใช้มาจนถึงทุกวันนี้เนี่ย เป้าหมายหลักก็คือ ลดเจ็บป่วย ลดตาย แล้วก็ลดการแพร่เชื้อในเมื่อเรา